มาแล้วครับ
ว่า
เป็นเจสันแล้วครับ ถือเลื่อยถือค้อนแล้วครับ ผมจะ ผมจะล้างแค้นครับผม
โอ้โห
ผม
skill หนีอุตสาขั้น
ผมบอกเลย ว่าผมจะล้างแค้น อ้าว อ้าว สวัสดีสวัสดีครับ
ไอ้เชี่ย
ผมขอฆ่าได้ไหมครับ
ไม่ได้ครับ
สวัสดีครับ
กูไปแล้วกูไม่อยู่แล้ว
สวัสดีครับ ผมขอฆ่าได้ไหมครับ
ไอ้
เอา ใครทำเนี่ย
โอ้โหคุณตี้
สวัสดีครับ ผมขอฆ่าได้ไหมครับ สวัสดีครับ พี่น้อง ไปไหนแล้ววะ ไปไหนแล้ว
ตี้ใช่ไหมเมื่อกี้
เออคุณตี้ทำเครื่องระเบิดว่ะ
ไปไหนแล้ว อ่าผมเป็นเจสันที่แบบ ขอโทษนะครับ เป็นเจสันแบบว่า มารยาทดีครับผม พูดเพราะนะฮะ ขอค่าได้ไหมครับ
แต่หน้าตา แต่หน้าตาไม่ให้วะ
ขอค่าได้ไหมครับ
ไม่ได้
ไปไหนแล้ว สวัสดีครับ ผมขอค่าดีๆนะครับ ให้ผมฆ่าเถอะครับ
กูเจอแล้ว
จนมุมแล้วเหรอฮะ จนมุมแล้วเหรอ จะไปไหนครับ ไปไหนครับ มา
โอ้ย โอ้ย ช่วยด้วย
ไปไหนครับ ขอโทษนะครับ ฮัลโหล ให้คาด
สวัสดีครับ
อ้าว
มาแล้วครับ
อยากมีเรื่องใช่ไหมฮะ จะเอาแต่มึงเลยล่ะ คอยดูนะ คอยดู ฮืดฮาด ฮืดฮาด เสียงหัวใจมันบอก อาจไม่ค่อยพอ แต่ฉันก็ยังมัน มึงจะหนีไปไหน โอ๊ย ติดติด
ใครโดนไล่
เจสันติด
ขอขอ
ไอ้เหี้ยแล้วพามาหากูด้วยนะจะมาให้
กูไม่เอาตัวนั้น
กำลังนั่งซ่อมอยู่
กูเอาตัวนี้ก่อน
เอ้ย
เบส
ผมมีตังค์นะ
มีเท่าไหร่
ผมมีตังค์นะ
มีเท่าไหร่
มีอยู่สามแล้ว
ไปไหนแล้ววะ ไอเครื่อง <laughs> เด็กแลบ
รอดแล้วเว้ย
เด็กแลบ ฮัลโหลเด็กแรป
ร้อย
เรียบร้อยซ่อมแล้วหนึ่งเครื่อง
ใครก็ได้มาช่วยรักษาผมที
เบสอยู่ไหนวะคุณตำรวจอยู่ไหนคุณตำรวจเบสสมิธ
ไปไหนแล้ววะไปไหนกันหมด
เดี๋ยวชาวบ้านไปช่วย
ไอ้พวกนี้แม่งก็แต่งตัวเหมือนกันแล้วกูจะรู้ไหมใครเป็นใครเล่นธรรมดาก็ลำบากแล้ว
กระบอง
อ้าว สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
เอ้ยไอ้เหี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 ้ย
ฮะ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง
ไอ้เหี้ย
ให้กูฆ่าซะดีๆ
แล้วทำงานอีกแล้ว
เฮ้ยติดแล้วเย้กูรอด
เออ เก่งนะเว้ย
มันไปไหนกันวะ
ผมตรงนี้ผมก็มีผลงานนะครับ ผมมันไม่ใช่ขี้ๆนะครับ
เห็นเงียบๆอย่างนี้นี่ ทำงานดีนะเนี่ย
ซุ่มเยอะฮะ
เงียบเงียบอย่างนี้
ไอ้จ่าไม่เห็นกู
ฮะ เงียบอย่างนี้มานี่
จ่าไม่ได้ยินเสียงล่ะ
มานี่มานี่ มา
ช่วยด้วยช่วยด้วย
มานี่เลย
โอ้ยอยู่โคตรไกล
ช่วยด้วยวิ่งมาเดี๋ยวดิ้นรอ
มา เครื่องตึงอยู่ไหน
โอ้โห
โอ้โห
บอกเลยอยู่ไกล
โคตรไกลเลยว่ะ
กูรอดแน่ กูรอดแน่
ไกลใช่ไหม
ยังไงกูก็รอดแน่
ไกลอะนะ
กูรอดแน่บอกเลย
วิ่งจะวิ่งไปไหนมึงจะวิ่งไปไหน มานี่มานี่มานี่ มานี่ อา
ติดติดติดโอ้โหแม่งเอ้ย
อา อา
โอ้โห
อา
อยู่เครื่องตึงเลยครับ
นี่แหละครับโอ้โหกูหันควับหันขวาโจ๊ะเจอเลยครับเครื่องตึง
ตัวสวย
Berserker นาวิก อ่ะ
เฮ้ยช่วยด้วย
โอ้ฮะ ไม่ฮะ ฮะยังไง หลายทีแล้วหลายทีแล้ว ผลต่อไป ผลต่อไปอยู่ไหน
คุณตำรวจเบสสมิธคุณตำรวจเบสสมิธ
อยู่ไหนกันวะ ยอ <laughs> เอาแล้ว
โอ้โหแม่งไล่แต่กู
เอาแล้ว นี่
เออแม่งดักหน้า
มึงอ่ะ อ่ะ อืมอืม
อ่าคุณแซมโดนห้อยทีสองก็ช่วยไม่ได้นะปล่อยแล้วนะ
ไปละลาก่อน
ตายแล้วรอบสองเนี่ย
โอ้เอา เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว เอาไว้ก่อนไอเด็กแล้วมึงเอาไว้ก่อน นี่
โอ้โหแม่งเอ้ย
เออ อายซะ
แม่งเหลืออีกนิดเดียวเองก็หลุดแล้วอ่ะ
อายซะ แสบนัก
แม่งเอ้ย
ไหน ไอเด็กแรป
กำลังซ่อมเลยแม่งพามาพามาหาผมอีกแล้วนะ
ผมไม่ได้พามาเว้ยเขาแบกมาเอง
เออก็นั่นแหละ แม่งแบกมาเจอกูอีก
คุณตำรวจเบสสมิธซ่อมไปซ่อมไป
ผมรู้ว่าเบสมิธอยู่ไหนแต่ตอนเนี้ย
คุณตี้ไปซ่อมดิคุณตี้ไปซ่อมดิเขาไม่เห็นคุณ
ผมจะเอาเด็ก ผมจะเอาเด็กแรปก่อน
มาตรงเลือกผมปะ
โอ้คุณไม่ต้องกลัวเขาเดินผ่านคุณไปไกลแล้วคุณตี้
ไก่ห่าเลยนะ
ฮะ
เฮ้ยผมหลอกเขาไม่ได้ว่ะ
ฮะ อะไรอะไรอะไร
ไก่อะไร
วิ่ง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 
ไอ้ฮะ
วิ่งวิ่ง
จะวิ่งไปไหน
โดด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 
จะวิ่งไปไหน แว้นแว้นตาม แว้นตาม แว้นตาม
ไหวเลย ผมทนแบบนี้ไม่ได้
เออ เออ จะไปไหนไอเด็กแรป จะไปไหน
คุณตี้วิ่งไปวิ่งไปห้ามเลี้ยวกลับวิ่งไปห้ามเลี้ยวกลับ
มึงอย่าไปเชื่อแซม ถ้าแซมมันเก่งจริงมันไม่ตายคนแรกหรอก
ห้ามเลี้ยวกลับกูกูตายเพราะกูเลี้ยวกลับนี่แหละ เห็นไหมผมบอกแล้วรอด
ปล่อยมันไปก่อน ปล่อยให้เด็กมันโต
ไอ้เบสเบสเบสมาช่วยคุณตี้ก่อน
เฮ้ยอยู่ไหนวะอ๋อเห็นแล้วกูเห็นแล้ว กูเห็นแล้ว <laughs> ฆาตกรเลือดเย็น เออไอเด็กแล้วมึงอยู่ตรงนั้นไปก่อนนะ
เสร็จแล้วจะเสร็จอีกแล้วจะเสร็จ
ซ่อมซ่อมซ่อม
จะเสร็จแล้วก็เสร็จแล้ว
ซ่อมซ่อมซ่อม
มา
ผี
เออ
มา นอนอยู่ตรงนี้
เรียบร้อย สอง
เรียบร้อยทั้ง
นอนอยู่ตรงนี้
เรียบร้อยทั้งหมด คุณเบสดิ้นไปรอดคุณเบสดิ้นไม่รอด
ไอ้เหี้ย
อ่ะเด่นเด่นเด้เด่นดิเออเด่นไปเด่นไป เออ นั่นแหละ
พี่แอบดีๆ
ปล่อยไปกูหาเด็กแรป
พี่แอบ
กูหาเด็กแรปแม่งมอนอนอยู่แถวนี้
ที่แอบแอบแอบ
หาไปเถอะหาไปเลย
แน่นอน
หาไปเลย
ผมนี่ปล่อยให้เบสดิ้นหลุดเลยครับเพื่อจะมาเอาเด็กแรป
ดูคุณไม่เคยอ่านข้าวเลย
ไปไหนวะ
ไปไกลแล้วจ้าเขาคานเขาไม่ได้เจ็บหนักขนาดนั้น
คานนะ ไปไกลแล้วเหรอ ไปไกลแล้วแปลว่ามันอยู่แถวนี้
อ่าคุณไม่เชื่อผมก็แล้วแต่คุณอ่ะเอาดิ
คุณอย่าบอกให้มันวนหาที่เดิมไปก่อนนี่ จะรอดอยู่แล้ว
นี่ฮะฮะ ฮะ
คุณแซม
ไหนมึงไปไกลแล้วไม่ใช่เหรอ
คุณแซ
มึงไปไกลแล้วไม่ใช่ไง
ม
กูไม่โง่ไอสัตว์กูเรียนมาสูง
ดิ้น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 
เออดิ้นไป ดิ้นไป
โอ้งใต้ดิน
ดิ้นไปอ่า
เบสอีกเครื่องนึง
อ่า
อีกเครื่องนึงที่เดิม
มึงดิ้นไปดิ้นไป ดิ้นไป
ผมขอโทษคุณตี้ลาก่อย
คือคุณตี้หลุดเว้ย
แล้วคุณไม่บอกเขาทำไมล่ะ คุณตี้วิ่งวิ่งวิ่ง
ไปแล้วไม่อยู่
<laughs>
ไปไหนวะ
เขาหลุดแล้ว คุณไม่เฝ้าอ่ะเขาก็หลุดดิ
อ้าวเขาเฝ้าเราเฝ้ามันก็โกงมาแล้วดิ
ฮะอยู่ไหนวะ อยู่ไหนวะ เออเออมานี่เด้
เรื่องเขารู้อ่ะ
มานี่เด้
อย่าห้อย
อืม
คุณจะพูดทำไม
เออมึงฮะเอ้ยอ้าว
คุณจะพูดทำไม
ทำไมเขารู้ว่าข้างในมีตู้วะ
อ้าว เกมนี้นี่มึงแพ้เพราะแซมอ่ะกูพูดเลย
คุณเบสคุณจะพูดทำไมว่าผมหลุด
เขารู้เขารู้เขารู้ว่าคุณหลุด
คุณเบสออกไปเลยออกไปเลยประตูนิดเดียว คุณเบสออกไปยัง
ไม่รู้ชนะเว้ย
ประตู กูฆ่าได้สองตัวกูพอใจแล้ว จะชนะจะแพ้ช่างแม่ง
ผมจะไม่ตายผมยังไม่ตายออกไปคุณออกไปเร็ว ยื้ออยู่
ยื้ออยู่
ไปดูเบสก่อน เย็ดเก้เบสออกแล้ว
ฟังเสียง ฟังเสียงด้วย
ยื้ออยู่ใช่ไหม
เออ
เรียบร
ตาย้ละ
อยคุณที่แห้ง
เรียบร้อยอ้าวคุณตี้แห้งแล้วนี่หว่า
เออ นั่นแหละ
ผมก็นึกว่าเบสพยายามจะมาช่วยคุณตี้ เลยเดินกลับมามึงไม่มีความรักเพื่อนเลยเฮีย
เย้หลุดสาม้
เย ชนะเว้ยชนะเว้ย้เย
เย ถึงเราจะตายแต่เราก็หลุดสาม
้